สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับโชว์ฉลวย คือค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนแห่งการสัก เราจะมาแทททูแก้มก้น
อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับอุปกรณ์
นี่นะครับ The Pizza Company 11 12 ครับ 1112 และเพนปากกาหนึ่งด้าม
ครับ
และอีกอย่างหนึ่ง ตูดของเพื่อนคุณ นี่นะครับ มาครับ อันนี้เป็นรอยของคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วยังเหลืออยู่ ไม่สะดุ้ง เชี่ยปากกาหมดไอ้สัส เห็นปะวะ
เอาไปมันไม่เห็นนะเพื่อน
เห็นปะ โอ้ยชัดเจ๋ว นอนนิ่งๆสิลูก ไหวปะเนี่ย
เจ็บนะแต่ต้องทนเพื่อน
เจ็บหน่อยนะลูก อยากหล่อต้องทนเองนะ เราจะอธิบายภาพนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัวบ้องนะครับ เป็นตัวบ้องที่ทำการเสพ สารอย่างหนึ่ง เรียกว่ากัญชา เราจะใส่น้ำเข้าไปข้างล่างนะครับ ใส่น้ำข้างล่าง ส่วนตรงนี้ จะเป็น โจ หรือเรียกอีกอย่างว่าวีด ตรงนี้จะเป็นใส่ เนื้อกัญชานะครับ ปุ๊บปั๊บ จากนั้นเราก็เอา ปากกาหมด อันนี้คือไฟแช็กนะครับ เสร็จแล้ว เราก็เติมไฟลงไป อันนี้คือไฟของเราเนอะ เย็นตูดแน่สัส เติมไฟนะครับ
ไฟเป็นไรกันนะ
ไอ้กูเข้าใส่เข้ามาดาว
มึงเอามือบังดิ
อุ้ย ขี้ไอ้เหี้ยนี่ขี้ไม่ล้างตูดเนี่ย จากนั้นนะครับเราจะทำการ ปิดฉากหรือเรียกอีกอย่างว่า ปิดกางเกงครับ เอ้ยเดี๋ยว เราจะฝากอุปกรณ์ไว้กับเขาด้วย โอ้โห อ้วกจะแตกเหี้ย ฝันดีนะน้องบ้อง หมดแล้วครับเฟดเฟ่เท่ ไม่มีจะแดก
อันน่า